เหตุปัจจโยติ เหตุเหตุสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุท นานันจรูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโยติ อารัมมณปัจจโยติ รูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม นางอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัทธายตนังโสตวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย คันธายตนังคานวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม นางอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ราสายตนังเทวหาวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โพธาภายตนังกายเวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย โพธารูปายตนังสัทธายตนังคันธายตนังราสายตนังโพธาภา มโนธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัมมานังอารัมมณปัจจเยนะปัจจโย สัพเพธัมมามโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจะธัม อารัมมณปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังอาราภเยเยธัมมาอุปัชชัน เตตสิกาธัมมาเตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอารัมมณปัจ นปัจจโยติ อธิปติปัจจโยติชันธาธิปติชันธาสัมปยุตตกานังธัม ตังสมุทฐานานันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิริยาธิปติวิริยาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุท นันจรูปานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย จิตตาธิปติจิตตาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรู
ปานัง
อธิปติปัจจเยนะปัจจโย วิมังสาธิปติวิมังสาสัมปยุตตกานังธัมมานังตังสมุทฐานานันจรู อธิปติปัจจเยนะปัจจโย ยังยังธัมมังครุงกัตตวาเยเยธัมมังอุปัชชันติจิตตเจตสิกาธัม เตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอธิปติปัจจเยนะปัจจโย อนันตรปัจจโยติ จักขุวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมามโนธาตุยาตังสัมปยุต
ตกานัง
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุต
ตกานัง
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เทปโสตวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนธาตุยาตังสัมปยุต
ตกานันจะ
ธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนวิญญาณธาตุยาตังสัม
ปโยต
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย คานเวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนธาตุยาตังสัมปยุต
ตกานัง
นันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนธาตุยาตังสัม
ปโยตกานัน
จะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เชวหาเวิญญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนธาตุยาตังสัม
ปโย
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนวิญญาณธาตุยาตัง
สัมปยุต
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย เทพกายเวนญาณธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนธาตุยาตังสัม
ปยุตตกานัน
จะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย อัตมโนธาตุตังสัมปยุตตกาจะธัมมังอัตมโนวิญญาณธาตุยาตังสัม
ปยุต
ตกานันจะธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังกุศลานังธัม
มานังอนัน
ตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยากตานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมากุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมาอกุศลธรรมาปัจฉิมานังปัจฉิมานัง
อั
พยากตานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอัพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอัพยา
ตานังธัม
มานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอัพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจ
ทิมา
นังกุศลานังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย ปุริมาปุริมังอัพยากตาธัมมาปัจฉิมานังปัจฉิมานังอกุศลานังธัม
มานัง
อนันตรปัจจเยนะปัจจโย เยสังเยสังธัมมานังอนันตรายเยเยธัมมังอุปาชันติจิตตเจตสิกัง
ธัมมา
เตเตธัมมาเตสังเตสังธัมมานังอนันตรปัจจเยนะปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมังอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิเวเจววัตถุกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัม
เมหิ
สวิตากังสวิจารังกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปัทมังชานัง
อุปสัม
ปัจจวิหารติทุกขาปฏิปทังคันธาพิญญังทุกขาปฏิปทังขิปาพิน
ยัง
สุขาปฏิปทังคันธาพิญญังสุขาปฏิปทังขิปาพิญญังตัสมิง
สมเย
สัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติอิเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิง
สมเยโล
กุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหาน
นายปัทมายภูมิยาปาติยาโพธโรปัสสะทคันทรสโพธาพธรรมกามวิตากวิจารานังบูปสมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโส
เจ
โพธิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจารปนาสมาธิชัมเปติสุขัง
ทุติยัง
ชานังอุปสัมปัชวิหารติโกทกาคณิโกกันติโกเพงคภรณาปีติยาจวิราคาตสุเป
ปโก
จวิหารติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยัน
ตัง
อริยังอาจิขันติตสุเปขโก อติตโพธธรรมสังฆจากสิลเทวตามรณกายคตานาปานุปัส
สมา
นุสติมากายเจตสิกสุขวิหาเรติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจจวิหารติ
สุขาสจาปหานาทุกขาสจาปหานาโปเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อาทังขมังอทุกขมสุขังอุเบกขาสติ ปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหารติปาธมังชานังอุปสัม ชวิหรติทุติยังฌานังอุปสัมปัชชวิหรติตาติยังฌานังอุปสัมชวิหรติจตุทังฌานังอุปสัมปัชชวิหรติปัญจมังฌานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติทุกขาปฏิปทัง
คันธา
พิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังสุขา
ปฏิปทาง
ขิปปาพิญญังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเค
โห
ติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมเยโลกุตรัง
ฌานัง
นางภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิวิเจวะกิเลสกาเมหิวิวิจากุสเลหิธัม
เม
สวิตากังสวิจารังเทพกายเจตุปฏิวิเวกชัมเปติสุขังปัทมัง
ฌานัง
อุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาปิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปา
อินยัง
สุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาปิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปา
อินยัง
ยตังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเคโปโหติเม มากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมเยโลกุตรัง
ฌานังภาเว
เวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาโคตโรปัสสัทธคันตรสโพธาพธรรมกามวิตา
อวิจาร
รานังอุปสมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโส
เอ
โกติภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชัง
ปิ
ติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปัชชวิหรติโกฏกาคณิโกกันติโก
เว
ขภรณาปีติยาจวิราคาตสุเปขโกจวิหรติสโตจะสัม
ปชาน
โนสุขังจักติภกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิ
ขันติ
ทัสุเปขโกปัจจุปันนโพธธรรมสังฆจากสิงละเทวตามรณกายาคตานาปานุปัสสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยังชานัง
อุป
ชวิหารติสุขาสจาปหานาทุกขาสจาปหานาโปเพวโสมนัสสโท สานังอาทังขมาอทุกขังอสุขังทัสุเปกขาสติปาริสุทธิงจตุน ชานังอุปสัมปัชวิหารติปัทมังชานังอุปสัมชวิหารติทุติยังชานังอุปสัมปัชวิหารติตาติยังชานังอุปสัม วิหารติจตุทังชานังอุปสัมปัชวิหารติปัญจมังชานังอุปสัมชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิ พิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันทาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิ
ปาภิญญัง
สุญญตังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโสโหติอวิเคโป โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิงสมัยเยโลกุตรัง
ญาณัง
ภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปะหา
นายปัทมายโพมิยาปัตตยาวิวิเจวสังกิเลสกาเมวิวิจากุสเลหิทัง
เม
สวิตากังสวิจารังเทพกายเจตุปฏิวิเวกชัมปิติสุขังปัตมัง
ญาณัง
อุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิ
ปาภิญญัง
อาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันทาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปาพิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมัยเยสัม
ปัสโส
ติอวิเคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปะหา
นายปัทมายโพมิยาปติยาอนาคตา รูปสัทธคันตรสโพธาพธรรมกรรมวิตากวิจารานัง ปสมังอาชาตังสัมทนังเจตโสเอโกทิปารังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจารังปนาสมาธิชังปีติสุขังทุติยัง
ฌานัง
อุปสัมปัชวิหรติโกตกาคณิโกกันติโกเพงขปรณาปีติยาจวิราคาตสุเป
ปโก
จวิหรติสโต
จะสัมปชาโนสุขัน
จักายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิคันติตสุเปขโก อนาคตโพธธรรมสังฆจากศีลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหาร
ปีติ
ตติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติสุขัสสจะปหานาทุกขัสสจะปหา
นัง
ปุเพวโสมนัสโทมนัสสานังอัตถังขมาอทุกขังอสุขัง ทัสุเป คาสติปานิโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
จวิหรติปาธมังชานังอุปสัมปัจจวิหรติทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
จวิหรติตาติยังชานังอุปสัม
ปัจ
จวิหรติจตุทังชานังอุปสัมปัจจวิหรติปัญจมังชานังอุปสัม
ปัจจวิหารติ
ทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังอาปนิหิตังสุขา
ปฏิปทัง
ทันทาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาพิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยสัง
ปัส
โสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิต
เยวะ
กาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังทิพกายจิตุปฏิวิเวกชังเปติสุขังปัทมัง
ฌานัง
อุปสัมปัจจวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังชันทาธิป ตยังวิริยาติปัจ
เตยัง
จิตตาติปัตตยังวิมังสาติปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาติปัต
เตยัง
วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยังวิมังสาติปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาติปัต
เตยัง
วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัต
เตยัง
วิมังสาติปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาติปัต
เตยัง
วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยังวิมังสาติปัตตยังตัสมิงสมเยสัมผัสโสโหติอวิเค
โห
ติอิเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยา
กัง
อปัจจยคามิงทิฏฐิกตานังปหานายปัตมายภูมิยาปัตติยาพุทธรูปสัตตคันตรสโพธ
ทั
พระธรรมกามวิตกวิจารานังอุปสมังอาชาตังสัมปสาทนัง
เกตโส
เอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังคณิโกปจาราปนาสมาธิชังปีติสุขัง
ทุติยัง
ชานังอุปสัมปัชวิหรติโกตกาคณิโกกันติโกเพงขปรณาปีติยาจวิราคาตสุเป
อโก
จะวิหรติสโตจะสัมปชาโนสุขังจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยัง
ตัง
อริยังอาจิคันติตสุเปขโก สาปโหตธรรมสังฆจากสิลเทวตามรณกายคตานาปานุปัสมานุสติมาสุขวิหาเรติตาติยัง
กานัง
อุปสัมปัชวิหรติสุขาสจาปหานาทุกขังสัจจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สานัง
อัตถังขมาอทุกขังอสุขังทสุเปกขาสติปาริโสทิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจจ
วิหรติปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุติยังชานังอุปสัม
ปัจจ
ตติยังฌานังอุปสัมปัชชวิหรติจตุทังฌานังอุปสัมชวิหรติปัญจมังฌานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาติปัจ วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาตยังวิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัต สุขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาติปัตตยังวิริยาติปัตตยังจัตตาติปัต วิมังสาติปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาติปัต วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังอทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทา วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังอทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาติปัตตยังวิริยาติปัต
เตยัง
จัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังอสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาติปัต
เตยัง
วิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังอสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทา
ติปาเตย
ยังวิริยาติปัตตยังจัตตาติปัตตยวิมังสาติปัตตยังตัสมิงสมัยเยสัมผัสโส
โหติ
อวิเคโปโหติเมธัมมากุศลาติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเรตาเทวัง
หังมริสามิ
นาทิเมตสังสโยติ